เอา20มาเลย
เอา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  ไป
หนึ่งสองสามไป
ไอ้ที่ด่าคำแพงเลย วัดสวรรค์สัน18คนบาทนี่ เอามากินเสียควายเนี่ยป๋า
ม่วนม่วนมันม่วน
เจ้าเห็นบ่อันเลี้ยวรวดน่ะมันนุ่งรวดได้นี่
มึงไฟม่วนมึงไฟม่วน ไปเล่นหางเลย มึงไฟห่วงมึงไฟม่วนนั่น
เบียนวัก
ดึงออก
เบนวัก
วางวางวางมันนี่
แหลมแล้วแหลมกูเห็นเลยดิ
แนมเด้อแนมเด้อมึงไฟม่วนมันจะเสียบลง ม่วนแล้ว
เสียบสายระบบการทำงานนี่เริ่มแล้วครับเป็นยังไงครับ ตีวงออกสิเป็นแล้วครับนี่ สิได้แก้เงินนั่นไปนู่นน่ะนะ เอาเงินมากินเสียพอแล้ว เอาอีกว่าป๋า
โอ้อาจารย์บ่เห็นดอกอาจารย์
เอาอีกว่าป๋าอันแพ้อัน40 50นะ
วาง ตอนนี้วางแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับสบายใจเลยครับ
กล้องซ่องบ่เห็นว่า แหลมรถ
สบายใจป๋าสบาย
เห็นบ่หอยม่วง เออ
โอ้ยนอนแล้วขวางขึ้นนั่น เตะควันเตะควันนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นิ่งเลยนิ่งนิ่งเลยนั่นน่ะ สามเตือนมึงไปบ้างนี่ เอา
แหลมไว้เด้อมึงแหลมไว้เด้อ
เอาสองเจ็ดขึ้นเนี่ยนี่ เห็นเตะควัน
เบิ่งให้มันเห็นเบิ่งให้มันเห็น
นี่
มันจังสิได้เอาเบิ่งให้มันเห็น
นี่ ลูกงามของเรือบอกไว้บ้างนี่โอ้บ่จริงเลยอยู่คาบนุ่มมาเลยไหมป๋า ครับนี่ คาบที่เดียวที่เดียวมากนะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวผมตั้มๆพุ่นละคอยยังสีเดียว <laughs> ตอนนี้คอยบ่เห็นเลยเด้อ
ต้องก็ได้ตามนี่เบิ่งไง
เบิ่งให้มันเห็นเบิ่งให้มันเห็น
เบิ่งเลยเบิ่งเลย
โอ้ไปวังนี่นอนดีครับเด้อนิ่งว่างเนาะ นอนนอนเนี่ย โอ้ตายตายตายมานอน300อยู่เด้อบัดสามเตือนไปบ้างนี่โอ้ตายตายตาย
เบิ่งให้มันเห็น